เข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ วรนารีเฉลิมเอครับจะพบกับสุราษฎร์พิทยาสี่ครับ
สมายข้ามมาลูกนี้ คะแนนแรกครับมาแล้วฮะ
เล่นยังไงต่อครับโยนลงโดมให้ แล้ววางง่ายๆครับบีมครับจังหวะนี้สวยครับประสานงานครับ
สุราษฎร์ ที่เซนเซนจ่ายยัดข้างในให้บีมลูกนี้แล้ว reverse ลงไปครับ ขึ้นนำแล้วฮะ สุราษฎร์ ที่เซนเซนจ่ายยัดข้างในให้บีมลูกนี้แล้ว reverse ลงไปครับ ขึ้นนำแล้วฮะ
กาหาจังหวะจะได้เข้าไปครับแล้วคืนลูกนี้ลงไปครับทีเสมอเป็นแปดต่อแปดครับ
แล้วเซน เซนซีขอบอลอยู่ไม่ให้แล้วเซนข้ามมาเองแล้วได้ฟาวล์แล้ว and one ครับ อ่าลูกสำคัญนะฮะ ซี ให้มาที่เซน มาที่บีมบีมข้ามลูกนี้จะจ่ายบอลให้เพื่อนแต่โดนตัดไปได้ครับแล้วซานยัดให้โกมินลูกนี้มาแล้วครับ แล้วตัดบอลออกไปครับ
ชูลูกนี้สองคะแนน ไม่ลงครับเป็นครับเป็นชัยชนะของวรนารีเฉลิมครับเอาชนะไปสิบเอ็ดต่อสิบคะแนน ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศและตีตั๋วเข้าสู่รอบไอสยามสแควร์